การทดสอบการหาค่าความถ่วงจำเพาะ การดูดซึมน้ำ และความชื้นผิวมวลรวมละเอียด จัดทำโดย นักศึกษาสาขาวิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่นค่ะ โดยอาจารย์ผู้สอน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรเจริญชัยฤทธิรุตและสมาชิกในกลุ่มค่ะ
วัตถุประสงค์หลักของการทดสอบนี้คือการหาค่าความถ่วงจำเพาะ specific gravity การดูดซึมน้ำ absorption และความชื้นผิว surface moisture ของมวลรวม หินและทราย ความถ่วงจำเพาะคือ อัตราส่วนระหว่างน้ำหนักของมวลรวมในอากาศ ต่อน้ำหนักของน้ำที่มีปริมาตรเท่ากันที่อุณหภูมิเดียวกัน ใช้ในการคำนวณหาปริมาณส่วนผสมของทรายในงานคอนกรีต ซึ่งขึ้นอยู่กับความถ่วงจำเพาะของแร่ธาตุที่เป็นส่วนประกอบ และปริมาณช่องว่างในมวลรวมค่ะ โดยทั่วไปอยู่ในช่วง สองจุดสี่ ถึง สามจุดศูนย์ ส่วนการดูดซึมน้ำและความชื้นผิว ใช้สำหรับปรับแก้ปริมาณของทรายและน้ำในส่วนผสมคอนกรีต เมื่อระดับความชื้นของมวลรวมมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ
โดยมาตรฐานที่ใช้อ้างอิงในการดำเนินการได้แก่ เอ เอ เอช ที โอ ที แปดสิบสี่ และ เอ เอส ที เอ็ม ซี หนึ่งสองแปด ค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบนะคะ ได้แก่ เครื่องชั่งทราย ขวดชมพู่ กรวยสำหรับทดสอบทราย เหล็กกระทุ้ง ตู้อบ และถาดสแตนเลสค่ะ
วิธีทำการทดสอบ ขั้นตอนแรก เตรียมทรายตัวอย่างอย่างน้อย หนึ่งพันสองร้อย กรัม โดยหนึ่งการทดสอบจะใช้ทรายประมาณ ห้าร้อย กรัม นำทรายไปร่อนโดยผ่านตะแกรงเบอร์ สี่ และครั้งเบอร์ สองร้อย ค่ะ
นำทรายที่คัดไปแช่น้ำทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ความชื้นแทรกเข้าในโพรงของมวลรวมได้เต็มที่ค่ะ
จากนั้นค่อยๆรินน้ำออก โดยระวังไม่ให้ส่วนละเอียดไหลออกไปกับน้ำ
นำทรายมาผึ่ง หรือเป่าทรายด้วยไดร์เป่าผม เพื่อไล่ความชื้นที่ผิวออก จนกระทั่งใกล้ถึงจุดอิ่มตัวผิวแห้งค่ะ เมื่อสังเกตว่าทรายเริ่มแห้ง ให้ใส่กรวยทดสอบการอิ่มตัว ใส่ทรายให้เต็มแล้วปาด และกระทุ้งด้วยเหล็กกระทุ้ง ยี่สิบห้า ครั้ง
แล้วค่อยๆ ยกกรวยขึ้น ลักษณะนี้ทรายยังชื้นเกินไปค่ะ ทำการเป่าต่อจนทรายใกล้ถึงจุดอิ่มตัวผิวแห้ง แล้วลองเทสใส่กรวยและกระทุ้ง ยี่สิบห้า ครั้ง ถ้าลักษณะภายนอกถล่มแต่ภายในเป็นทรงกรวย ถือว่าทรายอยู่ในสภาวะอิ่มตัวผิวแห้งค่ะ
จากนั้นนำทรายอิ่มตัวผิวแห้ง มาชั่งน้ำหนัก ห้าร้อย กรัม และบันทึกค่าที่ได้ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปบรรจุทราย ห้าร้อย กรัมใส่ขวดชมพู่ และเติมน้ำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของขวด
จากนั้นก็ปั่นเอาฟองอากาศออกจากทรายให้หมดค่ะ
เช็ดฟองออก แล้วเติมน้ำให้ได้ระดับค่ะ โดยอ่านระดับที่ท้องน้ำถึงขีด
นำขวดที่เติมทรายและน้ำไปชั่งน้ำหนัก แล้วบันทึกค่า
เททรายทุกเม็ดลงในถาดสแตนเลส
จากนั้นทิ้งไว้ให้ตกตะกอนแล้วรินน้ำออกค่ะ นำทรายที่ได้มาเข้าตู้อบ โดยจะเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสิบ องศา และสามารถมาตรวจสอบได้ทุก สี่ ชั่วโมง โดยปกติใช้เวลาอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
หลังจากครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว นำทรายออกมาพักทิ้งไว้ให้เย็น ประมาณ สามสิบถึงเก้าสิบ นาที แล้วนำมาชั่งน้ำหนัก บันทึกค่าจะได้ค่า A ค่ะ เติมน้ำใส่ขวดเปล่าจนถึงระดับ แล้วนำไปชั่งน้ำหนัก บันทึกค่าจะได้ค่า B ค่ะ เสร็จการทดสอบ ทำความสะอาดอุปกรณ์ เก็บเข้าที่จัดเก็บ และทำความสะอาดห้องปฏิบัติการให้เรียบร้อยค่ะ ผลการทดสอบทั้งสองครั้งค่ะ การทดสอบนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อหาค่าความถ่วงจำเพาะ หรือ specific gravity การดูดซึมน้ำ หรือ absorption และความชื้นผิว หรือ surface moisture ของมวลรวม จากการทดสอบเพื่อใช้ประมวลคุณสมบัติของวัสดุสำหรับงานคอนกรีต ตามมาตรฐานการทดสอบ เอ เอส ที เอ็ม ซี หนึ่งสองแปด หรือ มยผ มาตรฐานไทย การทดสอบดำเนินการ สอง ครั้ง หรือ สอง ชุดข้อมูล เพื่อนำค่าเฉลี่ยเพื่อให้ผลทดลองมีความน่าเชื่อถือ และลดความคลาดเคลื่อนค่ะ ซึ่งได้ผลการทดลองดังนี้ หนึ่ง ผลค่าความถ่วงจำเพาะในสภาพแห้ง ค่าที่ได้จากการทดลองมีดังนี้ ครั้งที่ หนึ่ง สองจุดหกสองหนึ่ง ครั้งที่ สอง สองจุดหกสองห้า ค่าเฉลี่ยความถ่วงจำเพาะสภาพแห้งเท่ากับ สองจุดหกสองสาม ค่าอยู่ในช่วงมาตรฐานของทรายทั่วไป ประมาณ สองจุดหกศูนย์ ถึง สองจุดเจ็ดศูนย์ แสดงว่าทรายมีความหนาแน่นที่เหมาะสมต่อการใช้งานด้านคอนกรีตค่ะ สอง ผลค่าความถ่วงจำเพาะสภาพอิ่มตัวผิวแห้ง ครั้งที่ หนึ่ง สองจุดหกสามสี่ ครั้งที่ สอง สองจุดหกสามเจ็ด ค่าเฉลี่ยเท่ากับ สองจุดหกสามหก ค่าความถ่วงจำเพาะแบบ เอส เอส ดี อยู่ในเกณฑ์ที่ดี และปกติสำหรับทรายธรรมชาติค่ะ สาม ความถ่วงจำเพาะปรากฏ ครั้งที่ หนึ่ง สองจุดหกห้าหก ครั้งที่ สอง สองจุดหกห้าเจ็ด ค่าเฉลี่ยเท่ากับ สองจุดหกห้าเจ็ด ค่าความถ่วงจำเพาะปรากฏ เป็นค่าที่ใช้สำหรับวิเคราะห์คุณสมบัติวัสดุ ในด้านความหนาแน่นจริงของตัวเม็ดวัสดุ สี่ ค่าเฉลี่ยการดูดซึมน้ำ ครั้งที่ หนึ่ง ศูนย์จุดห้าศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่ สอง ศูนย์จุดสี่หกสองเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดสี่แปดสามเปอร์เซ็นต์ ค่าต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์บ่งบอกว่าทรายมีรูพรุนไม่มาก ดูดซึมน้ำต่ำ ถือว่าเป็นวัสดุที่มีคุณภาพดีสำหรับงานคอนกรีต เพราะจะไม่ทำให้ต้องใช้น้ำผสมเพิ่มมากเกินไป ดังนั้นทรายที่ทดสอบมีคุณภาพดี เหมาะสมสำหรับใช้งานเป็นมวลรวมละเอียดในงานคอนกรีต ทั้งในแง่ความหนาแน่นและการดูดซึมน้ำที่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานค่ะ